กลับเข้ามาช่วงนี้ติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับมีคำถามว่าทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นจะสั่งให้กองทัพของรัสเซียนั้นหยุดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อไหร่นะฮะเรื่องนี้กลายเป็นคำถามกลายเป็นประเด็นและมันก็มีคำตอบเกิดขึ้นมาแล้วนะครับว่าระหว่างที่มีการสนทนาระหว่างทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกับทางด้านประธานาธิบดีของตุรกีเนี่ยครับนั่นก็คือทางด้านเรซิป เรซิปเทเยฟเฮอร์โดกันเนี่ยนะครับว่า เขาเองจะหยุดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนก็ต่อเมื่อยูเครนนั้นยอมวางอาวุธและก็หันหน้ามาสู่การเจรจาและยอมทำตามเงื่อนไขที่ทางด้านรัสเซียนั้นวางเอาไว้โดยปูตินก็บอกนะฮะว่า จริงๆยูเครนรู้อยู่แล้วว่ารัสเซียนั้นต้องการอะไร
อืม
นะฮะเงื่อนไขที่ว่านั้นเนี่ยครับผมย้ำให้ก็ได้ครับคุณผู้ชมครับว่าสิ่งที่ยูยูเครนนั้นควรจะต้องทราบว่ารัสเซียต้องการนั้นก็คือว่าหนึ่งรัสเซียนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องการให้ทางด้านยูเครนเข้าไปเป็นสมาชิกของ นาโต้นะครับประเด็นนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สองนั้นเนี่ยครับก็คือว่านาโต้เองนั้นจะต้องถอนกองกำลังทหารออกจากแนวพรมแดนที่ติดกับทางด้านในส่วนของรัสเซียหรือว่าประเทศที่เคยเป็นสหภาพโซเวียตเดิมเนี่ยนะครับต้องถอนกำลังทหารแล้วก็เอาอาวุธนั้นออกไปเพราะตามกติกาสัญญาวอร์ซอนั้นเนี่ยนาโต้ไม่สามารถที่จะขยายกองกำลังเข้าไปยังประเทศเหล่านั้นได้และไม่สามารถที่จะไปตั้งฐานทัพในประเทศเหล่านั้นได้แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีหลายประเทศคือสี่ครั้งมาแล้วที่นาโต้นั้นเนี่ยมีการขยายอำนาจอิทธิพลเข้าไปในเขตเหล่านั้นเนี่ยครับแต่ว่า นาโต้นั้นไม่ได้ทำตามกติกาสัญญาวอร์ซอเนี่ยนะครับถัดมาเนี่ยสิ่งที่รัสเซียนั้นต้องการก็คือว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะต้องไม่เผชิญหน้ากับรัสเซียเนี่ยตามแนวพรมแดนของรัสเซียไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำหรือว่าทางอากาศก็ตาม
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ทางด้านในส่วนของรัสเซียนั้นต้องการนะครับดังนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมในการที่จะหยุดการดำเนินการทางทหารก็บอกมีความเป็นไปได้แต่นั่นคือว่ายูเครนนั้นจะหยุดหรือไม่หยุดอย่างไรนะครับแล้วก็เรื่องหนึ่งสิ่งที่มันกำลังจะนำพาไปสู่เรื่องของสันติภาพหรือไม่นั่นก็คือการเจรจาครับน้องมวยครับ
อืม ทางด้านของนายเดวิดอาราคเมียนะคะเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะผู้แทนเจรจาสันติภาพของยูเครนเนี่ยออกมาพูดถึงบางช่วงบางตอนที่เขาได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกันเขาบอกว่ารัฐบาลของยูเครนเองเนี่ยไม่สามารถที่จะประนีประนอมกับรัสเซียได้ในเรื่องเกี่ยวกับบูรณภาพแห่งดินแดนโดยเฉพาะคาบสมุทรไครเมียและก็ภูมิภาคดอนบาสซึ่งต้องบอกว่าการเจรจาทั้งระดับทวิภาคีแล้วก็รวมไปถึงพหุภาคีเนี่ยเขามีการเสนอแนวทางเรื่องของกรอบความร่วมมือนอกนาโตอย่างเช่นเรื่องของการมีหลักประกันด้านความมั่นคงจากสหรัฐสหราชอาณาจักรจีนฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมนีแต่ว่าสิ่งหนึ่งอย่างที่บอกแหละค่ะว่ารัสเซียเองก็ต้องการเหมือนกันมันเป็นเงื่อนไขที่ไม่สามารถจะเดินทางไปบรรจบกันได้ก็คือว่ารัฐบาลของยูเครนต้องไม่ไปเป็นสมาชิกของนาโต หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับสหภาพทางทหารอย่างเด็ดขาด แต่ว่าทางด้านของเดวิดอาราคาเมียเนี่ยบอกแบบนี้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยยูเครนพยายามที่จะหารือเข้าไปเป็นสมาชิกของนาโตแต่ก็หลายครั้งเหมือนกันที่ไม่มีคำตอบกลับมาแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าณตอนนี้นาโตเองก็ไม่พร้อมที่จะหารือเกี่ยวกับการรับยูเครนเป็นสมาชิกไม่ว่าจะอีกห้าปีหรือว่าอีกสิบปีข้างหน้าก็ตามค่ะ
คือนี้เหมือนจะรู้แล้วนะฮะว่านาโต้ก็ไม่เอานะฮะ
ใช่ค่ะ
ในขณะที่มีรายงานข่าวจากกระทรวงกลาโหมของยูเครนนะครับว่าดินิสไครีฟหนึ่งในคณะเจรจาสันติภาพของยูเครนกับรัสเซียนั้นเนี่ยครับล่าสุดเนี่ยถูกชุดปฏิบัติการด้านความมั่นคงของยูเครน ยิงทิ้งนะครับเนื่องจากว่าไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่จับกุมท่ามกลางรายงานข่าวว่าทางด้านดินิสไครีฟนั้นเนี่ยถูกต้องสงสัยว่าทรยศนะครับคือแอบเป็นสายลับให้กับทางการรัสเซียนั่นเองกระทรวงกลาโหมยูเครนแถลงว่าทางด้านนายดินิสไคริฟวัย สี่สิบห้า ปีเป็นสายลับซึ่งเขาเป็นอดีตนายธนาคารในยูเครนถูกยิงเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติการป้องปกป้องชาติโดยชุดปฏิบัติการด้านความมั่นคงของยูเครน ซึ่งนายดินิสไคริฟนั้นเป็นหนึ่งในทีมเจรจาสันติภาพกับรัสเซียในรอบแรกนะครับคือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็รัฐบาลยูเครนนั้นยกย่องเขาก่อนหน้านี้ในฐานะฮีโร่แต่ว่าบรรดาสสยูเครนบอกว่านายดินิสไคริฟถูกยิงตายโดยชุดปฏิบัติการด้านความมั่นคงแห่งชาติของยูเครนหลังที่เขาขัดขืนไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่สงสัยว่าเขานั้นมีการเป็นสายลับให้กับกองทัพรัสเซียนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าการเจรจารอบที่สามนั้นเนี่ยจะส่งผลอะไรหรือไม่อะไรอย่างไรนะครับ
อืม
แต่ว่าเอาละนะครับนั่นคือเป็นเรื่องราวในต่างประเทศครับน้องม้วยแต่ว่าเรื่องราวในบ้านเราที่เราจะต้องช่วยกันนั้นก็คือเรื่องของสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า วันนี้เนี่ย
ค่ะ
TOPNEWS เราไปรื้อฟื้นมูลนิธิยังมีเรากลับขึ้นมาในการที่จะช่วยเหลือผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า อีกระลอกหนึ่งครับ
แน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเดินหน้าฝ่าวิกฤตในยุค New Normal โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนนะที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ทาง TOPNEWS ของเราเนี่ยเปิดสายให้คำแนะนำประสานความช่วยเหลือเพียงแค่ว่าคุณผู้ชมนะคะที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยแล้วก็มีผลตรวจจากแพทย์จะเป็น เอ ที เค หรือว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ เตรียมเอาไว้ แล้วติดต่อกับทาง TOPNEWS ได้ หรือว่าโรงพยาบาลสนาม Community Isolation ที่ไหนก็ตาม ต้องการนะคะของใช้ในการดูแลผู้ป่วยในศูนย์ก็สามารถติดต่อได้นะคะ โทรศัพท์ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นทุกวัน หรือว่า Line at Top Care นั่นเองค่ะ
อืมนะฮะก็ใครที่ เรียกว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนอะไรอย่างไรนะฮะ
อืม
ก็ขอความช่วยเหลือผ่านทางด้านมูลนิธิยังมีเราได้นะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 นะครับคุณผู้ชมมีคนใกล้ตัวมีคนใกล้ชิดมีคนรู้จักเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะให้ ขอความช่วยเหลือผ่านมาทางเราได้นะครับเรายินดีที่จะร่วมกันดูแลโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
ค่ะ เอาละค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะของผ่าประเด็นร้อนในวันนี้นะคะ เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ